มีกระแสข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยอาจจะถอย หลังจากโดนบารักโอบามาขอมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของทรัมป์ก่อนเพราะว่าเมื่อคืนต้องบอกว่าเป็นคืนของทรัมป์เป็นการประชุม ใหญ่ของพรรครีพับลิกันในวันสุดท้ายไฮไลท์ก็คือทรัมป์ขึ้นเวทีเนาะเราก็คุยกันมา 2-3 วันแล้วว่าไอ้สคริปต์ของทรัมป์ในการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ย แบบทั้งโลกจับตามองนะคะก็อาจจะไม่ทั้งโลกนะแต่ว่าคนจับตามองเราก็นั่งฟัง แล้วก็สุนทรพจน์เนี่ยมันก็น่าจะบอกทิศทางได้ว่า ถ้าทรัมป์ได้เป็นผู้นำเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำแบบไหน จะเป็นแบบเดิมเหมือนที่เราเห็นเมื่อช่วงปี 2016 ถึง 2020 หรือเปล่า หรือจะเป็นทรัมป์คนใหม่นะ หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นทรัมป์คนใหม่เพราะว่าเพิ่งจะรอดชีวิตจากการถูกลอบสังหารแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ออกมาบอกนะว่าไอ้สุนทรพจน์ที่จะพูดบนเวทีเนี่ยมีการเปลี่ยน จากเดิมอันเดิมเนี่ยจะดุเด็ดเผ็ดมันเดือดนะฮะโจมตีเดโมแครตโจมตีโจไบเดนล้มเหลวในการบริหารประเทศแต่พอ รอดจากการถูกลอบสังหารมาเนี่ย รายงานก็คือทรัมป์ได้ปรับสคริปต์ให้เป็นสุนทรพจน์ที่จะ unite หรือว่า รวมพลังของคนทั้งชาติเข้าด้วยกัน นะฮะ คือเล่นบทเป็น ความสุขุมนะเป็นคนที่ทุกคนพึ่งพาได้ไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคไหนก็ตามอะไรทำนองนี้แต่ปรากฏว่าทรัมป์พูดอย่างนั้นจริง คือแต่ว่าพูดแป๊บเดียว คือเมื่อกี้พี่นานั่งดูข่าวของ CNBC เขาบอกว่าปกติสุนทรพจน์ของคนที่ รับการเสนอชื่ออย่างเงี้ยนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เมื่อคืนทรัมป์พูดไปชั่วโมงครึ่ง เขาบอกว่าเป็น the longest speech ever ตั้งแต่เป็นคือในการเมืองสหรัฐสมัยใหม่ไม่มีใครพูดสุนทรพจน์บนเวทียาวเท่านี้อีกแล้ว1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องของ สหรัฐอเมริกัน people คนอเมริกันจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่พอผ่านไป ครึ่งชั่วโมงทรัมป์เลิกดู prompter ค่ะ พูดเองเขาเรียก off script คือไม่พูดในสิ่งที่อยู่ในสคริปต์ แล้วก็ เปิดฉาก ฉะโจไบเดนฉะเดโมแครตแบบเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ พี่นาไม่ได้เอาตรงนั้นมาให้ แต่ว่าเอาตรงที่ทรัมป์พูดถึงเรื่องของการเรียกร้องให้คนอเมริกัน มีเอกภาพแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาให้ฟังค่ะเดี๋ยวฟังเลยค่ะ
I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America. So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States. Thank you.
ตอนแรกว่าจะไม่มีเสียงทรัมป์ตอนที่แบบว่าหลุดสคริปต์แต่ว่ามีค่ะมีนิดหนึ่ง <laughs> เป็นช่วงที่ทรัมป์พูดบอกว่า ความวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ย เนื่องจาก มีผู้นำแบบโจไบเดน และพรรคเดโมแครตที่ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วก็ล้มเหลวนะคะทรัมป์โจมตีตั้งแต่เศรษฐกิจเงินเฟ้อกองทัพปัญหาผู้อพยพแล้วก็การที่ไม่มีใครเคารพอเมริกันบนเวทีโลกแล้วนะคะเดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
But to achieve this future, we must first rescue our nation from failed and even incompetent leadership. We have totally incompetent leadership. This will be the most important election in the history of our country.
พอแล้วเนาะเรื่องทรัมป์เดี๋ยวคนจะเบื่อ <laughs> พูดมากี่วันแล้ว ก็ยังไงก็ต้
In an age when our politics so often divide us,
องพูดต่อไปนะเพราะว่าจากนี้ไป เนี่ยต้องบอกว่าเสียงปี่เสียง กลอง
now is the time to remember that we are all fellow citizens.
ได้ดังขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับทางพรรครีพับลิกันเพราะว่า
We are one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all.
ได้ชื่อ ของคนที่เป็นตัวแทนพรรค ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคือโดนัลด์ทรัมป์และรองตำแหน่งประธานาธิบดีก็คือเจดีแวนซ์เรียบร้อยแล้วเดโมแครตเนี่ยว่ายังไงบ้างจริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยมันไม่ได้เกิดปัญหาแบบ
And we must not come
นี้นะเพราะว่า นี่เป็นเหตุการณ์พิเศษมาก ที่ พรรคหลักของ สหรัฐเนี่ยต้องมาเจอ กับเหตุการณ์ที่อาจจะต้อง เปลี่ยนม้ากลางศึก เพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยดูท่าทางจะไม่ไหวจริงๆตอนนี้ท่านติดโควิด -19 อยู่นะคะแล้วก็พักอยู่ในบ้านพักที่รัฐเดลาแวร์ แล้วก็ปรากฏว่า สัญญาณ กดดันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานเราบอกนะคะว่ามีเบอร์ใหญ่ของพรรค2คนคือชัคชูเมอร์ ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภากับแนนซี่เพโลซีก็คืออดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ อีกคนหนึ่งที่ออกมาวันนี้แล้วทำให้มีกระแสข่าวหนาหูมากว่าโจไบเดนอาจจะตัดสินใจถอนตัว คนล่าสุดที่ออกมาก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามาสองคนนี้ ใกล้ชิดมากเป็นบอกว่าเป็นแบบเป็นมิตร แท้กันและกันนะ โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีของบารักโอบามา 8 ปี ช่วงนั้นเนี่ยมันมีคำที่เรียกว่า bromance นะคะก็คือ ความโรแมนติกระหว่างโอบามากับไบเดนคือเป็นคู่หูที่เคียงข้างกันมาโดยตลอดแล้วก็ ในช่วงที่ไบเดนต้องประสบกับปัญหา ของชีวิตทั้งในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรเนี่ย โอบามาก็อยู่เคียงข้างตลอดเวลาคือสองคนนี้มิตรภาพเขาแน่นแฟ้นมากแล้วที่ผ่านมาในโอบามาก็ ไม่เคยมีข่าวออกมาว่ากดดันโจไบเดน จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา ทั้ง The Guardian CNN New York Times รายงานนะคะบอกว่าไบเดนเริ่มมีท่าทีเปิดกว้าง รับฟังเสียงเรียกร้องให้เขาถอนตัวแล้ว คาดว่าน่าจะมาจากการพูดของ บารักโอบามา ซึ่ง Washington Post เนี่ยรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวที่ทราบเกี่ยวกับท่าทีของโอบามาว่าอย่างนี้บอกว่าโอบามาบอกกับคนใกล้ชิดทางการเมืองในจำนวนหนึ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า แนวโน้มที่ไบเดนจะชนะเลือกตั้งหรือเอาชนะทรัมป์ได้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีน้อยมาก และคิดว่าไบเดนควรจะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถ่องแท้และอย่างหนักว่าเขาจะสามารถเป็นตัวแทนของพรรคต่อไปได้หรือไม่มีรายงานนะคะว่า Washington Post เนี่ยรายงานว่าโอบามาเคยพูดคุยกับไบเดนเพียงครั้งเดียวหลังจากการดีเบตเมื่อ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย มักจะบอกกับคนรอบข้างว่า ให้ไบเดนตัดสินใจเอง ว่าจะถอนตัวหรือจะอยู่ต่อ เขาจะไม่พูดอะไรเพื่อเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เชื่อว่าไบเดนจะตัดสินใจ เลือกทางที่ดีที่สุดแต่ดูเหมือนว่าไบเดน จะไม่เลือกทางที่ดีที่สุดในสายตาของหลายคนก็เลยเป็นที่มาของข่าวว่า โอบามาต้องออกโรงเอง นะคะคุยกับประธานาธิบดีไบเดนว่า โอกาสที่ท่านจะชนะโดนัลด์ทรัมป์ กับ เจ ดี แวนซ์เนี่ยมันน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นจับตาดูน่าจะไม่เกิน 2 3 4 วันเนี่ยที่ น่าจะมีข่าว นะคะน่าจะมีข่าวเพราะว่าต่อให้ประธานาธิบดีไบเดนอยากจะ เดินหน้าต่อเนี่ย แต่ว่าการสนับสนุนจากพรรคเนี่ยสำคัญมากเพราะมันหมายถึง4 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ถ้าเกิดพรรคไม่สนับสนุนเนี่ยการหาเสียงมันจะอ่อนด้อยถอยแรงมาก นะคะ คนที่
Unacceptable, and we're
โดเนทบริจาคเงินให้เนี่ยก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปโอกาสชนะยิ่งยากขึ้นนะเพราะฉะนั้น ไบเดน ใช้เวลาในช่วงที่ติดโควิด พักอยู่ที่บ้านพักในรัฐเดลาแวร์เนี่ย รายงานข่าวหลายชิ้นบอกว่าคงต้องครุ่นคิดคำนึง อย่างถี่ถ้วนนะว่า จะตัดสินใจอย่างไรในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
Reform the put in place. Gun violence in this country
นี่ก็ คือ เรื่องของ
endemic. Let me say it again. Gun violence in this
โจไบเดนนะซึ่งทางฝั่งเดโมแครตเนี่ย ถามนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดโจไบเดน ถอยตัวถอยยังไม่ถอนตัวนะเพราะยังไม่ได้รับเป็นตัวแทนของพรรคโดยสมบูรณ์สมมติถอยเนี่ยคนที่ขึ้นมาก็คาดว่าน่าจะเป็นกัมลาแฮร์ริส แต่ว่าที่น่าสนใจมากกว่ากัมลาแฮร์ริสเนี่ยก็คือคนที่จะมาเป็น running mate ก็คือคู่แข่ง ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี